ทัณฑ์ลิขิต ตอนที่10ทั้งสองอยู่คุยกับกิติอยู่เป็นครู่ใหญ่จึงกลับออกมาใบหน้าสวยของไหมฟ้าหม่นชัด ใครกันจะสบายใจอยู่ได้ในเมื่อบิดายังคงเอาแต่คิดแค้นอีกทั้งไม่ยอมรับความผิดที่ตนก่อเอาไว้ พี่ไหม แพรขอโทษนะที่ต้องตอบพ่อไปแบบนั้นน่ะ ถ้าพ่อรู้ว่าแพรเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้พี่ไหม มีหวัง พี่ไหมโดนด่ายับกว่านี้แน่ คงไม่วายที่กิติจะกล่าวหาว่าไหมฟ้าดึงน้องสาวลงมาลำบากในอาชีพหลอกลวงพนี้แน่ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกแพร ดีแล้วแหละที่บอกไปแบบนั้นน่ะ พี่ไหมอย่าคิดมากนะ สักวันพ่อต้องสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำ แพรชมพูกอดแขนพี่สาวซบลงยังหัวไหล่มนวิธีการให้กำลังใจที่เจ้าหล่อนมักทำเป็นประจำ จ้าพี่รู้ แต่พี่ไหมเคยรู้จักกับลูกชายของหม่อมที่เป็นเพื่อนพ่อด้วยเหรอ ไหมฟ้าเม้มปากปิดสนิทแทบหาเสียงตัวเองไม่เจอเมื่อโดนถามแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว คลิปก็เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยน่ะ ตอนพ่อไปหาพี่เจอเขามานั่งอยู่ที่โต๊ะในคณะด้วยกันนะจ๊ะ อ๋อ ตระกูลนี้นี่ได้ข่าวว่ารวยไม่เบา รวยจัดเต็มมาก วันก่อนเห็นข่าวในโซเชียลเปิดตัวโครงการที่จะขึ้นเกาะใหญ่แถวแถวภาคใต้ ใหญ่โตชะมัด ระดับนี้ไม่แปลกหรอกที่เขาจะเอาพ่อเราติดคุกจนหัวโตเนี่ย ปลายน้ำเสียงแพรชมพูง้อยลงอย่างชัดเจน เฮ้ย จริงสิสะใภ้ตระกูลนี้เขาเป็นลูกค้าพี่ไหมนี่ใช่ไหม ใช่ คุณยุ้งข้าวกับคุณเมยน่ะ โห โคตรโชคดีชาติที่แล้วทำบุญมาด้วยอะไรชาตินี้บุญหอยถึงได้หนาขนาดนี้น่ะ นี่แพร พูดจาน่าเกลียด มือพี่สาวฟาดลงไปยังต้นแขนยายน้องปากดีที่ยืนหัวเราะล่า ก็มันจริงนี่ นี่พี่ไหมเราสองคนเนี่ยก็สวยนะบุญก็ทำมาเยอะ เชื่อเถอะมันต้องมีผู้ชายดีๆหล่อแบบเทพประทานมาติดแห่ที่ทีของเราบ้างแหละพี่ไหม หมอสิบน่ะยังไม่พอใจอีกเหรอฮะ ไหมฟ้าเอ่ยแซวอารมณ์ขุ่นก่อนหน้าพันจางหายด้วยความสดใสอารมณ์ดีของแพรชมพู ดีสิ ดีมาก เปดีส่วนระดับความรวยเนี่ยดูจากรถที่ขับก็น่าจะไม่ธรรมดานะ ส่วนล่างเนี่ยดูภายนอกก็ งานดีอยู่พี่ไหม รอพิสูจน์ลีลาอย่างเดียวละตอนนี้เนี่ย ยายแพรดูพูดเข้าพอเลยไปขึ้นรถเลย สองสาวพากันหัวเราะเดินไปขึ้นรถความสุขเล็กน้อยที่สร้างให้ความเป็นพี่น้องกลมเกลียวทว่าภาพนั้นกลับเป็นดั่งเชื้อเพลิงเติมไฟแค้นให้โหมกระพือขึ้นในโพรงอกชายคนหนึ่งที่นั่งมองทั้งคู่อยู่ในรถมินิแวน มีความสุขให้มากๆไหมฟ้า เพราะเธอ จะได้อยู่กับมันได้อีกไม่นานหรอก เขาจำต้องละความสนใจเมื่อเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นหน้าจอแสดงชื่อบุคคลสำคัญ สวัสดีครับคุณย่า ชายทีติดงานอยู่หรือเปล่าลูก เสียงผู้สูงวัยของหม่อมนวลเพ็ญศรีเอ่ยอย่างเกรงใจ ไม่ครับคุณย่าถ้าเป็นหม่อมย่าชายว่างให้ตลอดเลย ย่าไม่ใช่แม่นางแบบดาราที่เราควงหรอกนะ หญิงสูงวัยเหน็บแนมความเจ้าชู้ของหลานชาย แค่เพื่อนแก้เหงานะครับ ก็คิดแบบนี้ไง แล้วเมื่อไหร่ จะมีคนรักกับเขาสักทีฮะ รักเดียวที่เขาเคยมีพังลงไปพร้อมกับศรัทธาในความรักนั่น คุณย่าโทรมามีอะไรหรอครับ ก็ที่ย่าจะรบกวนชายเป็นตัวแทนครอบครัวเรา เอาของขวัญไปแสดงความยินดีกับคุณหญิงรจนา ที่เพิ่งรับเครื่องราชชายไม่ลืมใช่ไหมลูก การออกงานสังคมเป็นอีกสิ่งสำคัญสำหรับตระกูลหม่อมเจ้าเก่าแก่นี้ ไม่ลืมครับหม่อมย่า ชายให้เลขาเตรียมของขวัญเอาไว้ให้แล้วครับ ยังไงย่าฝากด้วยนะลูก ได้ครับ หม่อมย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เอ่ยรับด้วยเสียงสุภาพก่อนวางสาย หลานชายคนเล็กไม่เคยทำให้คุณย่าคนนี้ต้องเป็นกังวลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทุกครั้งที่ออกงานสังคม หม่อมนวลเพ็ญศรีมักได้รับคำเยินยอจากผู้คนถึงคุณชายท่านนี้อยู่เสมอ ว่าเขาคือหนึ่งในความภูมิใจของผู้เลี้ยงดูมาแท้ๆ บนรถมินิแวนสีขาว มุ่งหน้าสู่สนามบิน ภายในรถหญิงสาววัย 25 กำลังนั่งสไลด์หน้าจอมือถือใบหน้าจุดยิ้มสดใส วันนี้เธอแอบนั่งรถมาเพื่อเซอร์ไพรส์พี่ชายที่เพิ่งเดินทางกลับจากการดูงานต่างประเทศ รถหรูแล่นเข้าจอดยังจุดรับผู้โดยสารขาเข้า ชายหนุ่มในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาว พับแขนดูผ่อนคลาย กางเกงชิโนสีเทาเข้ม เสื้อนอกถูกพาดบนกระเป๋าเดินทางล้อลากแฮนด์แคสที่อยู่ด้านข้าง ยืนรอปะปนกับผู้คน หากเขาช่างโดดเด่นด้วยรูปร่างสูงโปร่ง ใบหน้าหล่อเข้ม แว่นกันแดดดำสนิทแม้บดบังดวงตาคมเฉียว กระนั้นยังดึงดูดสายตาเพศตรงข้ามให้หันมาได้อยู่ดี เซอร์ไพรส์ค่ะพี่ชาย ทันทีที่รถจอดเทียบ ประตูอัตโนมัติเปิดออก เสียงแจ้วเอ่ยดังขึ้นจนชายหนุ่มเกือบสะดุ้ง ยิเป มาได้ไงเนี่ย เสียงเข้มเอ่ยถามพลางขึ้นไปนั่งยังเบาะหนาด้านข้างเธอ เปก็มารับพี่เตไงล่ะคะ ไม่ดีเหรอคะเนี่ยฮะ นี่พี่ไปแค่ฮ่องกงแค่อาทิตย์เดียวไม่ได้ไปเป็นปีไม่เห็นต้องมารับ เตโชดม วัชระเดชา หนุ่มนักธุรกิจไฟแรงด้านอสังหาและก่อสร้างขนาดใหญ่วัย 30 หลายโครงการทั้งในประเทศและต่างประเทศ ต่างเป็นฝีมือการออกแบบและก่อสร้างโดยชวินเพลล่า ของเขาและหุ้นส่วนทั้งนั้น วันนี้มีอะไรพิเศษว่ามา พี่เตจ๋า เสียงหวานออดอ้อน พางมือบางบีบนวดที่ต้นแขนแข็งด้วยกล้ามเนื้อของพี่ชาย จะพาพี่ไปไหนเนี่ย เตโชดมรู้ทันพฤติกรรมน้องสาวคนเดียวอย่างเปรมณีเสมอ โดยทั้งสองสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก เพื่อนคนแรกในชีวิตของหญิงสาวก็คือพี่ชายคนนี้ ไปดูดวงเป็นเพื่อนน้องสาวหน่อยนะ เปรมณีเฉลยออกมาในที่สุด อีกแล้วเหรอ โถโถพี่เต อย่าเพิ่งดุน้องนะคะ คือน้องอยากไปดูเรื่องสุขภาพคุณแม่ อีกอย่างหมอดูคนนี้ไม่ใช่ร่างทรง หรือแบบพวกดูลายมือนะ คนเนี้ยเป็นหมอดูไพ่ยิปซีกำลังดังเลย ที่สำคัญนะ แม่นมาก รีวิวเนี่ยเพียบนะคะ รีวิวพวกนั้นมันปั่นกันได้ยิเป ชายหนุ่มไม่อยากให้น้องสาวงมงายกับเรื่องพวกนี้ พอที่ผ่านมานับว่าเธอเสียเงินไปไม่น้อยให้กับนักทำนายจอมปลอม คนนี้เชื่อถือได้แน่นอน น้องไปสืบมาแล้วนะ เพื่อนเปอ่ะเคยไปดูนะคะ พี่เตไปกับน้องหน่อยนะ ไปจองคิวเอาไว้แล้ว รอไม่นานหรอกค่ะ ไปดูแค่เรื่องเดียวแค่นั้นแหละนะ มีหรือพี่ชายคนนี้จะปฏิเสธน้องสาวคนเดียวได้ ตกล่องป่องชิ้นนั่งรถมาด้วยขนาดนี้ คงต้องเลยตามเลย เกือบชั่วโมงรถหรูจอดสนิทยังบ้านสีขาว ชายหญิงเดินเข้าไปด้านใน แพรชมพูทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีออกมาต้อนรับแขกด้วยใบหน้าประดับยิ้ม สวัสดีค่ะ คุณเปใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ และนี่ก็พี่เตค่ะ อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ เตโชดมรับไหว้ด้วยรอยยิ้มมิตรภาพกลับไป เชิญคุณเปกับคุณเตรอด้านในได้เลยนะคะ ทั้งคู่เดินตามแพรชมพูเข้าไปยังโซนห้องทำนาย ที่แยกออกจากตัวบ้านมาทางด้านข้างเพื่อความเป็นสัดส่วน สองพี่น้องหย่อนล่างนั่งลงยังเก้าอี้หน้าโต๊ะทำนายสีเข้มปูทับด้วยผ้ากำมะหยี่ ทานน้ำกันก่อนนะคะ อีกสักครู่พี่ไหมจะลงมาค่ะ แก้วน้ำหวานสีพีชถูกวางลงด้านหน้าผู้เป็นแขก ก่อนจะปล่อยให้ทั้งสองรอนักทำนายเพียงลำพัง พี่เตมองอะไรเหรอ เปมณีเอ่ยถามเมื่อเห็นพี่ชายถอดแว่นกันแดดออกแล้วกวาดสายตามองไปรอบห้อง ห้องนี้ตกแต่งดีอะ แปลกตา แนวโบฮีเมียน แต่ไม่ร้อนแรง ไม่รก ไม่อึดอัด คนแต่งน่าจะชอบอะไรเรียบๆ ท่าทางเทสดีซะด้วยนะ กันแน่สิ เปเคยดูรายการที่คุณไหมไปออก เขาวางตัวดีมากพี่เต ไม่น่าจะใช่พวกโบฮีเมียนจัดแน่ๆ ที่สำคัญนะ สวยมาก เปมณีกระทบไหล่ตนไปยังแขนพี่ชาย เขายังคงกวาดตามองไปโดยรอบห้อง ก็ต้องสวยสิ ทั้งไฟทั้งเครื่องสำอางสาดเข้าไปขนาดนั้น บ้าพี่เต ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน <laughs> เดี๋ยวก็รู้ น้องสาวมองคอนพี่ชายกลับกระเหลือก อดเหน็บแยมอยู่ในใจไม่ได้ เพราะมัวแต่เลือกมากนี่อย่างไรเล่าถึงได้โสดมาถึงทุกวันนี้ เพียงนาทีร่างละหงในชุดเดรสสีชมพูวินเทจ ชายกระโปรงตกแต่งลูกไม้ ดวงหน้าแต่งแต้มสีสันเพียงบางเบา ผมยาวถึงเอวถูกปล่อยลงเลียบลู่ไปกับใบหน้าเรียวงาม สวัสดีค่ะ ไม่ขอโทษนะคะ ที่ทำให้ต้องรอ เสียงเอ่ยหวานผสมรอยยิ้มโปรยไปยังลูกค้าที่มานั่งรออยู่ก่อน ทั้งสองเมื่อได้ยินจึงหันไปตามต้นเสียง เตโชโดมแทบอยากตบปากตัวเองที่ปามาสหญิงผู้นี้มาก่อนหน้า ร่างกายหยุดนิ่งดังโดนคำสาป ตาคมจับจ้องไปยังไหมฟ้า เสมือนไม่เคยเห็นสตรีเพศมานานนับปียังไงอย่างนั้น พี่เต พี่เต ชายหนุ่มหลงเข้าไปในภวังค์จนหูดับ น้องสาวถึงกับต้องตีแขนเพื่อเรียกสติ อะฮะ ว่าไงเป คุณไหมเขาบอกว่าสวัสดีนะ อ๋อ ครับ สวัสดีครับ ผมเตโชโดมครับ เรียกผมเตเฉยๆก็ได้นะครับ เปมณีแอบอมยิ้มกับอากัปกิริยาพี่ชาย ส่วนหญิงสาวนักทำนายยังคงยืนยิ้มหวานดุจมิตรไม่คลาย เธอช่างงดงามตราตรึงเหมือนหลุดออกมาจากในฝัน ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ไม่ขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่ต้องให้รอ ไม่เป็นไรค่ะ คุณไหม เปกับพี่เตเนี่ยว่างทั้งวันเลยค่ะ เปมณีเหล่ตาไปทางพี่ชายที่ไม่ยอมละสายตาตนจากทุกกิริยาของไหมฟ้า อย่างนั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ ไหมฟ้าเดินมานั่งยังเก้าอี้หลังโต๊ะทำนาย หยิบไพ่ทาโร่ปึกใหญ่ ยื่นส่งให้เปมณีสับตามจำนวนอายุ หลังจากนั้นไพ่ทั้ง 78 ใบที่ยังคว่ำหน้าถูกเกี่ยออกเป็นครึ่งวงกลม ท่วงท่าของแม่หมอนักทำนายคนสวย ถูกจับจ้องด้วยในตาประกายวาเวโรจน์ของเตโชดม คุณเปอยากถามเรื่องอะไรดีคะ เปอยากถามคำถามเดียวค่ะ เรื่องสุขภาพคุณแม่นะคะ คุณไหม ช่วงนี้คุณแม่ดูไม่โอเคเลยค่ะ เปกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรร้ายแรงไหม สีหน้าเป็นกังวลฉาบขึ้นบนหน้าเจ้าของดวงชะตา อย่างนั้นเลือกไพ่มาให้ไหม3ใบค่ะ นิ้วเรียวหยิบไพ่ขึ้นมา3ใบ ส่งให้กับหญิงตรงข้าม ไหมฟ้าเปิดไพ่ทั้ง3ขึ้นก่อนเอ่ยอย่างใจเย็น จากไพ่ที่ขึ้นมาจะมีไพ่ The Moon ไพ่5ถ้วย และไพ่ Temperance นะคะ ตามไพ่เนี่ยคือคุณแม่ยังไม่มีโรคร้ายแรงนะคะ แต่จะเป็นโรคที่เกิดจากความเครียดเสียมากกว่านะคะ สองพี่น้องหันมองหน้ากัน สายตาเปมณีหม่นลงพลันดังรู้ว่ามารดากำลังมีเรื่องกวนจิตใจ อีกอย่างสิ่งที่คุณแม่เป็นอยู่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องร้ายนะคะ หรือเรื่องที่จะทำให้กระทบกระเทือนจิตใจนะคะ เพราะอันนี้เนี่ยจะกระทบกับสุขภาพของท่านโดยตรง แต่อย่างไรไหมแนะนำให้พาท่านไปพักผ่อนบ้างนะคะ ควรให้ท่านได้ใกล้ชิดกับคนที่อยู่ด้วยและมีความสุข แล้วก็ควรไปตรวจสุขภาพด้วยนะคะ อย่างนั้นเหรอคะ เสียงเจ้าของดวงชะตายังคงหงอย นี่แม่ไม่เป็นอะไรหรอก เราน่ะคิดมากเป เอาไว้พี่เคลียร์งานแล้วเราพาแม่ไปเที่ยวด้วยกัน ตกลงไหม มืออุ่นจากพี่ชายลูบลงยังศีรษะน้องสาวเพื่อปลอบใจ ดวงหน้าเปมณีจึงเริ่มจุดยิ้มขึ้น คุณเปอยากถามเรื่องอะไรต่อดีคะ <laughs> จริงๆเนี่ยเปก็อยากรู้เรื่องเนื้อคู่นะคะ แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวพี่เตรู้ความลับเปหมด เมื่อหายเศร้าหม่น ความทะเล้นกลับแทรกเข้ามาแทนที่ <laughs> อย่างนั้นถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้ว ไหมขอจบคำทำนายนะคะ ผมอยากดูบ้างได้ไหมครับ เสียงนุ่มเอ่ยแทรกขึ้น ผู้เป็นน้องสาวถึงกับตาเบิกกว้างด้วยสงสัย บนเครื่องเอาอะไรให้พี่เตกินเนี่ย อาการดูไม่ปกตินะ พี่ก็แค่อยากดูบ้าง เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยดูดวงเลย หากเขายังไม่อยากกลับ แต่ไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลอะไร เพื่อต่อเวลานั่งมองใบหน้าหวานของนักทำนายคนนี้ ได้ค่ะ คุณเตสับไพ่เท่าจำนวนอายุแล้วส่งมาให้ไหมนะคะ เขาทำตามคำบอก เมื่อเสร็จจึงส่งไพ่ปึกหนาให้กับหญิงสาว เธอทำเช่นเดียวกับในตอนแรก คุณเตอยากถามอะไรไหมดีคะ คือผมไม่เคยดูดวงนะครับ คุณไหมพอจะแนะนำได้ไหมครับ อย่างนั้นดูเรื่องทั่วไปในช่วงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ คุณเตหยิบไพ่ส่งมาให้ไหม3ใบค่ะ เพียงนาทีชายหนุ่มผู้ไม่ลังเลในการตัดสินใจ เลือกไพ่ทาโร่ตรงหน้าส่งให้เธอ ไพ่ที่ได้เนี่ยใบแรกคือไพ่2ไม้เท้า ใบที่2คือไพ่ Page of Pentacle และอีกใบเนี่ยก็คือ The Magician นะคะ ทั้ง3ใบเนี้ยบอกได้ว่าคุณเตสุขสบายอยู่แล้ว เป็นคนที่จับอะไรก็สร้างความสำเร็จได้ทั้งนั้น ได้งานใหญ่จากความเก่งและก็ชื่อเสียง ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะคะ ดูผมเป็นคนโชคดีจังเลยนะครับ เตโชดมเอ่ยแซวในความโชคดีของตัวเองที่เป็นจริงตามนั้น แล้วคำถามถัดไป คุณเตอยากถามอะไรดีคะ ผมอยากดูเรื่องความรักนะครับ เริ่มเบื่อชีวิตโสดแล้วน่ะ เขาหวังเหลือเกินให้เธอได้รู้ถึงบางอย่างในใจ หยิบไพ่ให้ไหม3ใบเหมือนเดิมค่ะ ไพ่ทาโร่3ใบสำหรับความรักที่เจ้าของดวงชะตาอยากรู้ถูกส่งไปให้เธอ นักทำนายเปิดไพ่ทั้ง3ใบขึ้น ด้วยมีไพ่ Wheel of Future The Lover และ Ace of Cups คุณเตน่าจะได้เจอใครคนหนึ่งเร็วๆนี้นะคะ เป็นการเจอแบบไม่ได้ตั้งตัว เหมือนเป็นความบังเอิญนะคะ อย่างนั้นเหรอครับ ดีจัง แล้วเธอคนนั้นมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าครับ คุณเตหยิบไพ่ให้ไหมเพิ่มอีก1ใบค่ะ เพียงอึดใจเท่านั้นการ์ดแข็งลายสวยถูกเปิดขึ้น เธอยังไม่มีใครนะคะ แต่คุณเตต้องใช้พลังเยอะหน่อยกับเธอคนนี้ค่ะ เพราะดูจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย คือไพ่5ดาบ เธอโสดก็จริงนะคะ แต่คู่แข่งของคุณเตคงไม่ธรรมดาเลยค่ะ พี่เต ถามด้วยสิว่าเธอคนนั้นของพี่เตเนี่ยเขาจะเลือกพี่เตหรือว่าจะเลือกคู่แข่งอะ ไม่ดีกว่า พี่ไม่อยากรู้ให้ตัดกำลังใจตัวเอง ถ้าต้องแข่งก็ ไปวัดกันในสนามเลย ตาคมแก่งสบไปยังดวงตากลมหวานของนักทำนายที่กำลังตกเป็นเป้าหมาย ลูกค้าสองพี่น้องอยู่นานพอเวลาจึงได้ตัดใจกลับอย่างเสียดายโดยเฉพาะเตโชดม โดยไม่มีคิวต่อไหมฟ้าจึงทำหน้าที่เดินออกมาส่งทั้งสองยังหน้าบ้าน ขอบคุณคุณไหมมากเลยนะคะ ยินดีค่ะ อย่างไรคุณเปก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ การทำนายเป็นแค่การพยากรณ์อนาคตเท่านั้น ทุกอย่างอยู่ที่เราค่ะ เราทำหน้าที่ลูกให้เต็มที่ คุณแม่ก็มีความสุขค่ะ ค่ะ อย่างนั้นเราสองคนไม่กวนคุณไหมแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต สวัสดีค่ะคุณเป ไหมฟ้ายกมือขึ้นพนมไหว้ลูกค้าทั้งสอง เปมณีหันเดินขึ้นมินิแวน หากพี่ชายกลับยังคงยืนอยู่ ผมไปก่อนนะครับ หวังว่าผมคงได้พบเธอคนนั้น ตามคำทำนายเร็วๆนี้ ค่ะ ยังไงอย่างที่ไหมบอกนะคะ ว่าคำทำนายเป็นเพียงแค่การพยากรณ์เท่านั้นค่ะ ครับ แต่ผมเชื่อ ว่า ผมต้องเจอเธอแน่ แววตาลึกเกินอย่างจากชายหนุ่ม เริ่มสร้างความประมาทให้กับหญิงสาว ชายหนุ่มหันเดินขึ้นมินิแวน ประตูอัตโนมัติปิดลง รถหรูจึงเคลื่อนออกจากหน้าบ้าน แหม มองคุณไหมตาไม่กระพริบเลยนะ ไงล่ะฮะ คุณพี่ชาย เดี๋ยวก็รู้ แล้วรู้หรือยังล่ะคะ คุณพี่ เสียงใสเอ่ยแซวพี่ชายที่นั่งยกมุมปากยิ้มจาง ในหัวยังคงมีภาพนักทำนายสาวฝังอยู่ ยังมีผู้หญิงแบบนี้อยู่บนโลกอีกเหรอเนี่ย ชายหนุ่มพูดพลาง หันมองวิวด้านนอก แบบไหนเหรอ แบบที่เห็นความหล่อพี่เตแล้วไม่กระดีกระดานะ ไม่ใช่ แบบที่มองยังไงก็ไม่เบื่อ แล้ว ไม่รู้ตัวว่ากำลังโดนจีบอะ มองยังไงก็ไม่เบื่ออันเนี้ย เปเห็นด้วยนะ แต่ที่ว่าไม่รู้ตัวว่าโดนจีบเนี่ย เปว่าคุณใหม่เขารู้ แต่เขาวางตัวดีต่างหากล่ะ ผู้หญิงแบบนี้หายากนะพี่เต ใช่ หายาก น่าสนใจ แม้เพิ่งพบกัน หากมีบางสิ่งจากเธอหยุดทุกความสนใจของเขาให้จับที่เธอเพียงคนเดียว แต่คู่แข่งที่บอกว่าไม่ธรรมดานี่สิ ไม่ธรรมดาระดับไหนนะ อยากรู้จัง <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ดวงตาฉายแววดำมืด ปากอยากยบยิ้มและคนร้ายกาจในที เพื่อสิ่งที่หัวใจต้องการเขาพร้อมสู้ยิบตาไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร